สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ็กสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้บ่าวเชนกินนะคะมื้อนี้เพ็กสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาให้บ่าวเชนกินนะคะก็เลยสิได้มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เพิ่นค่ะเพ็กก็เตรียม ของไว้แล้วเด้อค่ะเพื่อที่จะปั่นเพ็กจะใส่วิธีปั่นเอานะคะเพ็กก็เตรียมไว้แล้วค่ะมีนี่มีพริกเพ็กจะใส่เป็นพริกเขียวนะคะจะเพิ่มสีสันจะ สีจะสวยนะคะแล้วก็จะมีผักชีรากผักชีสะระแหน่ มีกระเทียม มีตะไคร้ น้ำตาลน้ำปลาชูรสน้ำบักนาวค่ะ ค่ะมาเดี๋ยวเพ็กจะพาปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพ็กก็จะใส่พริกนี่เพ็กใส่เบิดนี่นะคะ เพ็กจะใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลนี่จะใส่หลายแน่เด้อค่ะ น้ำตาลนี่เพ็กจะใส่จัก3ถ้วยนะคะ3ถ้วยอันนี้ค่ะ นี่นะคะถ้วยที่3ต่อไปเพ็กก็จะใส่ตะไคร้นะคะตะไคร้นี่เพ็กใส่ประมาณ4-5หัวเด้อค่ะนี่ ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปกระเทียมนี่เพ็กแกะไว้เรียบร้อยเพ็กจะใส่จักประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้เด้อค่ะ เพ็กก็จะใส่ ผักที่เตรียมไว้ก็จะเป็นผักชีรากผักชีแล้วก็สะระแหน่นะคะ ปั่นได้บ่เนาะ
คือได้ใส่สะระแหน่
สะระแหน่จะเพิ่มกลิ่นเพิ่มสีนะคะกลิ่นเพิ่นจะหอมเพิ่มความหอมเพิ่มสีนะคะ
สูตรนี่ใส่ตะไคร้พร้อมแม่นบ่
แมนตะไคร้ก็เพิ่มความหอมใส่ผักชี
สูตรแซ่บ แล้วก็เฮ็ดให้มัน เหนียวมันจับโต
แมนค่ะเว
มันจะเหนืดๆเวลาเรา
ลาเฮาปั่นน้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะน้ำจิ้มก็จะหนืดๆเหนียวๆนะคะเวลาเฮาเอา สมมุติว่าเฮา เอาพวกกุ้งจิ้มลงไปก็จะติดกับกุ้งนะคะนี่กุ้งนี่เพ็กก็เอาไปแช่ไว้เรียบร้อยแกะทาหลังเรียบร้อยนะคะ เพ็กก็จะใส่น้ำบักนาวน้ำบักนาวนี่เพ็กใส่ถ้วยนี่เลยนะคะ บักนาวสดนะคะบักนาวอันเพ็กเบิ่งมันจะเหี่ยลูก
ลูกกี้ลูกกี้มันจะหกให้แม่ทำลูก
บักนาวเพ็กใส่บักนาวสดเด้อค่ะบีบกับมือ น้ำปลาเพ็กก็จะใส่ถ้วยหนึ่งนะคะ บักนาวกับน้ำปลานี่ปริมาณซ้ำกันเด้อค่ะต่อไปก็เป็นชูรสแล้วแต่มักเด้อค่ะตัวนี้บ่ได้กะปริมาณให้นะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ เอา เพ็ก มักชูรสนะคะก็ใส่สีหลายแน่
<laughs>
ต่อไปจะปั่นนะคะ
เอาให้ละเอียดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเวลาปั่นก็จะปั่นให้ละเอียดนะคะทุกอย่างละเอียดเข้ากันนะคะ ส่วนผสมหลายค่ะปั่นยาก เดี๋ยวขออนุญาตคนแป๊บหนึ่งนะคะ ขนาดบ่ทันละเอียดกินยังหอมล่ะ
นี่
นี่
เปิดเบิ้ง นะครับ มันก็จะเป็น เนี่ยครับเหนียวตุยๆ ไปจัดจานกุ้งมาบัน นะครับ เรียบร้อย แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
ป้าไปจัดการกุ้ง
เยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเพ็กจะไปจัดจานกุ้งนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะตามสูตรเพ็กเลยก็ได้
เฮ็ดแซ่บเฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขาย
ค่ะ แซ่บ แม่นเฮ็ดขายก็แซ่บ
ก็ดี <laughs> สร้างรายได้ได้เลย
ค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะตามสูตรนี้นะคะ
ไปจัดจานเฮาบัด โอ้เบิ่งครับสีสัน
มาจัดจานนำกันค่ะนี่เพ็กจะจัดจานให้บ่าวเชนนะคะ กุ้งกะเพ็กกะเอาแช่ไว้เรียบร้อยนะคะแช่น้ำแข็งจะได้กรอบๆเด้งๆนะคะ ถ้าไผมีเบกกิ้งโซดาก็ล้างด้วยเบกกิ้งโซดานำก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเพ็กบ่ได้ซื้อมานะคะ เลยแช่ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาแช่น้ำแข็งนะคะ ปีใหม่พี่น้องไปเที่ยวไสกันแน่นอค่ะ
เมนูยอดฮิตแม่นบ่เนี่ย
เมนูกับแกล้ม
ยอดฮิตช่วงเทศกาล
ยอดฮิต มื้อนี้ก็ วันสุดท้ายของปี66นี่ค่ะ กุ้งกับผ่าหลังแล้วก็เอา ขี้เพิ่นออกล้างให้สะอาดเด้อค่ะ ล้างด้วยเบกกิ้งโซดาหรือว่าล้างด้วยโซดาซื่อๆก็ได้ค่ะ เนื้อกุ้งก็จะกรอบๆเด้งๆนะคะ หอมกลิ่นซีฟู้ด นี่ค่ะเพ็กจัดจานเรียบร้อยเด้อค่ะ นี่เพ็กก็จะเอาน้ำจิ้ม มา ราดกับ ราดบนโตกุ้งนะคะ โอ้น้ำจิ้ม ขุ่นแห้ง แบบเหนียวแบบอันนี้เลย นี่ค่ะ ราดบนโตกุ้ง เพิ่มสีสันนะคะ น้ำลายแตก
หอมงาม
กุ้งจุกๆไปเลยค่ะ1 โล
ใส่กลาง พอ
นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้มแล้วก็ ตกแต่งด้วย ใบสะระแหน่นะคะเวลากินเข้าไปเราก็จะกินพร้อมใบสะระแหน่จะเพิ่มความหอมไปอีกนะคะ
เทิงมะละแม่นบ่มะละอยู่ด้านล่าง
แม่นมะละเอาใส่อยู่ข้างล่างค่ะมะละนี่ขาดบ่ได้นะคะ นี่ อีกอย่างหนึ่งคือกระเทียมนะคะ กินโตละคำไปเลย มาเด้อค่ะ มากินกุ้งแช่น้ำปลาน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเพ็กจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับไปติดตามรับชมได้ที่ช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กนะคะ แล้วก็ไปเบิงบ่าวเชนเพิ่นกินในช่องเพิ่นนะคะเชนโซย Channel ค่ะ ไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ